กันมาแล้วน้องจอย
กี่ปีที่แล้ว
ผลัดกันแพ้ชนะมาคนละครั้ง มาดูครั้งนี้พิสูจน์ขั้นแตกหักครับ
ยุคนี้ซีซั่นนี้มาเจอกัน10,000 10,000
ดูครับหนุ่มผมแดงได้ใหญ่ได้ลอยอยู่แล้วครับ
กองเพชรนี่แดงหนุ่มผมแดงนี่น้ำเงิน
ปรมาจารย์ทั้งคู่ครับคู่นี้
ครับผม
ก้องเพชรนี่ก็เป็นมวยเป้าให้กับวินอุบลนะครับ
ครับ
อยู่ที่วารินชำราบครับ ส่วนหนุ่มผมแดงนี่ก็ ซ้อมอยู่ที่บ้านแล้วครับ
ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นละหนุ่มผมแดงนี่ลูกหลานขามใหญ่ของเรา
ครับ รางวัลพิเศษเท่าไหร่นะน้องจอย
ไปกับ10,000ครับฝั่งละ 5,000
โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่นะครับบุญทูลหรือว่าไอ้หนุ่มผมแดงครับ
แต่ก่อนนี้ฮอตฮิตมากเลยไม่ว่าจะเป็นหนุ่มผมแดงหรือเตสตาด้า
แถวนี้ต้องมีเขาแหละ
ใช่ ขึ้นรายการไว้นี่คิวยาวเลยแหละ
ดูวันนี้ว่า
กลับมายุคนี้ซีซั่นนี้จะเป็นไง
จันหลายนี่มีแข้งซ้ายมีหมัด ส่วนหนุ่มผมแดงนี่มีแข้งซ้ายมีเข่ามีศอกมีหมัด
กองเพชรศักดิ์สิริชัยไปหลายวันศิษย์อุบล วันนี้ กองเพชรวินอุบล
ดูครับยกแรกครับ ต่อย5 ยกนะครับ
โอ้กางเกงด้านหลังพี่อุทิศไม่ต้องห่วงละสัญลักษณ์
เอกลักษณ์บ่งบอก
แน่
ว่าชอบตัวเลข
มีงานเงินดีที่ไหนบอกมา จะไป
นักกีฬากับนักกีฬา
3 4 5ครับ โอ้โห คนชอบเสี่ยงดวงครับหนุ่มผมแดงกระแทกขวาไปทีเดิมครับ
ต้อง
ส่วนป้อมเพชรนี่ก็ซ้ายครับป้อมเพชรปินุบลครับ
โอ้สายเจอสายเลยครับ
หุ่นเตี้ยล่ำยังกับบนสวรรค์ลูกของจันทร์ครับพี่อุทิศ
บุญหลายนี่อยู่โคกสมบูรณ์ในนะครับอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับบ้านเกิด ปัจจุบันก็มา ปักหลักอยู่ที่อำเภอวารินชำราบครับ หนุ่มผมแดงอย่าขำเธอ เอาใครโดนใคร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครโดนใคร
โอ้โห
เคยใช้บริการกันมาแล้ว พักสักครู่ครับ นี่มีรณชัยวินอุบลนะครับเนี่ย
ถือว่าเป็นคู่ย้อนยุคนะคะ วันนี้ สร้างสีสัน
ครับ นายวินก็ทำมวยส่งกทมนะครับตอนนี้ก็
ขึ้นรายการไว้สองรายการไม่ได้ชกหนุ่มผมแดงวันนี้ได้ชกมา
หมาเหล็กหมาเหล็กติวดีๆหมาเหล็ก
คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่พิธีการโลนินมาย่างโลนินรีบวางเลยครับคู่พิธีการ แล้วก็จะต่อที่มวยหญิงนะ หลังคู่พิธีการเพชรไลน้อยพลายเพชร
เด็กๆลงด้วยครับเด็กๆเด็กๆกีดทางน้องลี่ลี่ลงไปหำลงไป
เดี๋ยวก็จะเป็นคู่พิธีการนะ
เดี๋ยวสิมาบังน้องลี่นะครับ
แมน
ลีลี่อรดา จบป.ตรีเช่นเดียวกันนะครับ
อรดาบุญวงศ์ใช่ไหม
อรดา ราศี
โอ้ยพากันไป
เจ้าโฟกหรือมั้งอยากตรวจเอง
หนุ่มโฟบอกว่าขอดูบัตรหน่อย
โฟกอยากตรวจเองว่าสนอง มันไปงานเขาป้าจักแล้วเถอะ ซ้ำนี่แล้วก็พอแห้งแล้ว เอาดูชมยกสองยกสอง
อาจารย์บุญหลายก้องเพชร แดงครับ
กองเพชรแดงหนุ่มผมแดงน้ำเงิน
น้ำเงินนี่ อาจารย์ทูลครับ หนุ่มผมแดง
ก็ถือว่าซ้ายเจอซ้ายครับ
เอาอาจารย์หลายกับอาจารย์ทูลใครจะเก่ง
ยกให้เป็นสองจานเลย ความถนัดของสองจานนี่ไม่เหมือนกันนะ
เป็นกะละมังไปเลย
สามชายบนเวทีน่าจะประมาณ160 ปี เป็นอย่างน้อยครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะกว่าจะถึงนะ
เอาละครับ
เขาเป็นบุคคลที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะนี่
หนุ่มผมแดง
ยกสองครับ
กองเพชร
กองเพชรแดงหนุ่มผมแดงน้ำเงินครับ10,000
กองเพชรนี่แกซ้อมอยู่บ่อยๆนะเป็นเทรนเนอร์ ซ้อมให้นักมวยอยู่ประจำเลยว่างั้นเถอะ
หนุ่มผมแดงนี่ก็ซ้อมประจำ
หนุ่มผมแดงนี่ก็ซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนึ่งอุบลครับ หัวสนามบินครับ
โอ้ เอาซุ่มเจอซ่อนแล้ววันนี้
ลุ้นเชียร์แล้ว
อาจารย์ก้องเพชร อาจารย์ทูลว่าไงอาจารย์ทูล อาจารย์ทูลคีบแล้วเสียบ
สามจานอยู่บนเวที
อาจารย์ทูล
อาจารย์หลายจาน
อาจารย์ทูลศอกโดนศอกไปแล้วครับแม่
โอ้
ยกสองยกสอง
ก้องเพชรต้องลูบศีรษะแล้วครับแม่ว่าแตกยังหรือยังประมาณนี้
เช็คดูว่าเป็นยังไง โดนจังๆนี่จะไม่ค่อยแตกนะศอกนี่ถ้าโดนเฉียวๆนี่แตกดีนะ
หนุ่มผมแดงนี่ก็ช่วงก่อนนี่ก็เป็นช่างเหล็กอยู่ที่ แถวปทุมธานีอยุธยาครับ
โอ้ ช่างเหล็กใช่ไหมช่างเหล็ก
ช่างเหล็กครับช่างเชื่อมครับ
โอ้ เอาช่างเหล็กมาดูคนปูจะเป็นยังไง
เหล็กที่ว่าแข็งนี่หนุ่มผมแดงเจอมาแล้วครับ แค่ป้อมเพชรว่างั้นนะเอ้า ตอนนี้เสียเปรียบช่วงครับป้อมเพชร
อาจารย์ ป้อมเพชรขยับเข้าไป
ยกสองครับยกสองครับ พักผ่อนจ้า จากนี้ไปอีก4 วันนะ นี่4 วัน4 แยกบ้านกุดลาดนะครับ เสียกาดำสมไทยบักโจ้ จัดเต็มแฟนหมัดแฟนมวยก็อย่าพลาดนะ16 วันหวยออก
หลังจากนั้น18ครับ มวยมันฉลองงานงิ้วกันทรารม สนามมวยชั่วคราว ข้างที่ว่าการอำเภอกันทรารมนะครับสทบอล เชิญชวนพี่น้องแฟนบัตรมวยไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับปราบปรามปออำพลนครอุบลอัดกับเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยหรือว่าเจ้าเมืองทองแล้วก็เทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์กับลั่นนครปออำพลนครอุบล พญาพึ่งอบอยนนคูณกับเพชรอำนาจครูต้อมบัวขาวเสือทองคำดินแดงยิมกับชัยล่าสิทธิ์ผู้ใหญ่ไพวันแล้วก็มีย้อนยุคนะครับโอเล่เล็กเพชรเมืองแอร์กับจันนี่ลูกมหานาค
โอ้ ขอบคุณครับเสียสันขอบคุณครับเสียสันครับ
ผู้ให้การสนับสนุนอัดฉีดผู้บรรยาย
นี่น้องนานาครับเบอร์3
เอายาฉีดยาฉีดน้ำเงินสทธีรยุทธ์คลินิกทำงาน 3,000 3,000 ครับหนุ่มผมแดง
อ้าวสทธีรยุทธ์
2,000ใช่ไหม
3 3
3จากไหนล่ะยกมือ2 นิ้ว
บอก
ผมบอกอุทิศอีก 2,000
2,000 ว่ากัน
งาน 3ยังวะ
3แล้วผู้หนึ่งยก2ว่ากัน
ท่านผู้พิธีการนะครับ เรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับขึ้นบนเวทีนะครับคู่พิธีการคู่ต่อไปนะครับ ท่านกรรมการเรียนเชิญนะครับ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน26หมู่บ้านนะครับขึ้น นะครับคู่พิธีการคู่ต่อไปครับ
ต่อไปเป็น 5,000 ท่านผู้กองอุทิศด้วย
โอ้หนุ่มผมแดง
5,000 หนุ่มผมแดงมี 5,000 นะ
อะไรจะเยอะขนาดนั้น
อ้าวพี่หนุ่ม 5,000 นะครับ
โอ้มากกว่าค่าตัวอีกนะนี่
5,000 เนี่ยวางเขาได้ตลอดคืนครับ 10,000 ครับแดงป้อมเพชรบินุบล ส่วนน้ำเงินนี่หนุ่มผมแดงสุดจะเข้าซ้ายครับโอ้โห สะดุ้งเหมือนกันครับแม่ยังเก็บอาการครับป้อมเพชรเอา ซ้ายเจอซ้ายครับ เสียบมาหนุ่มผมแดง ได้ใหญ่ครับเอาศอกศอก เอา ว่ายังไงป้อมเพชร ยังนิ่งครับแม่ลูกศีรษะยังเหนียวครับยังเหนียว
ยังไม่แตกยังไม่แตก
5,000 นะ 5,000นะอย่าเฉียดนะน้ำเงิน
ป้อมเพชรพยายามขยับครับ โอ้หมัดฮุกซ้ายไปทีนึงครับป้อมเพชร ซ้ายเจอซ้ายครับ แข้งเจอแข้งครับเอาหมัดเอาศอกครับ กระเล่นของมีคมครับหนุ่มผมแดง จอล่างมา ป้อมเพชร มวยหมัดนี่ต้อง จอยางคว้ากระจกครับ โอ้ศอก โอ้ เคยเจอกันมาแล้วครับไม่ต้องโอ้ อ้าวลูกศีรษะอีกแล้วครับป้อมเพชร ว่าแตกหรือยัง
ยกสามยกสาม น้ำเงินมียาฉีด5,000
โอ้แข้งซ้ายมาอีกครับ
หนุ่มผมแดง
มาตะลำตัวป้อมเพชร พยายามขยับครับกะชวนทะเลาะครับป้อมเพชร ดูว่าสภาพร่างกายแต่ละฝ่ายเป็นยังไงครับการฟิตซ้อม เข้าทะเลทะล่านี่ก็โดนศอกได้เหมือนกันครับป้อมเพชรเอาแลกหมัด เอาหมัดมาป้อมเพชรหมัดเอาคืนหนุ่มผมแดงจอล่างครับ เอา วัดกันไปเลยครับ โอ้แข้งกับหมัด
อ้าวหมัดกับเข่าหมัดกับแข้งแลกกันดู
ซ้าย โอเคครับ
อ้าวป้อมเพชรเดินใส่แล้วตอนนี้ เดินใส่เหมือนเดิม โอ้ผ่านไป3ยกใหญ่ๆครับ
โอ้สามยกผ่านไปเดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อ4กับ5จ้า
อาจารย์ผลชี้แล้วอาจารย์ผลเกียรติคมสิงห์ชี้แล้ว
ผอ.ตี้นี่นิ่งครับสงสัยไม่ชอบมวยอายุเยอะ สงสัยชอบมวย16 17
สำหรับผู้พิธีการนะครับ เรียนเชิญ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับ คู่ต่อไปนะครับ เรียนเชิญผู้ใหญ่บ้าน26หมู่บ้านทุกท่านนะครับ
ฝั่งแดงก็มีเสียวินวิญญัติศรีธัญรัตน์ติวเข้มอยู่ฝั่งแดงส่วนน้ำเงินนี่โอ้ ไม่ว่าจะเป็นม้าเหล็กชอไวยคุณครับ ติวเข้ม
ทีมงานใหญ่ทีมงานใหญ่
ยาฉีดก็ 5,000 นะครับหนุ่มผมแดง
มี
หรือว่าจะมีเพิ่มอีกยา
แจ้งได้นะแจ้งได้นะ มีแบบไหนแจ้งได้นะ
นี่น้องวีวี่ครับเบอร์4ครับยก4แล้วนะคุณพี่ต่อไป
มาดูมาชมยกที่ 4 นะคะ ก้องเพชรพีนิบอลแดง น้ำเงินก็หนุ่มผมแดง
ยกนี้แหละครับยกจะรู้ว่าใครเหลื่อมใคร
โดนเกี่ยวอีกแล้ว
หมดยกนี้น่าจะพอมองออกแล้วครับ ว่าใครจะไปก่อน อาจารย์ก้องเพชรนี่ขยับไม่มีถอยอยู่แล้ว อ้าวดูครับหนุ่มผมแดง โดนหมัดเอามาล็อก เสียบขวาเข้าไป
ก็ชนในนะครับหนุ่มผมแดงเอาเสียบ
เสียบขวาทีหนึ่ง ขวาทีหนึ่ง
ขวา
เอาละครับเข่าของหนุ่มผมแดง
พยายามไล่แขนครับก้องเพชร ระบบหายใจเป็นยังไงครับ
อ้าว อาจารย์ก้องเพชรนี่แกซ้อมทุกวันนะ จับเป้าให้ ลูกๆน้องๆทุกวัน
เอาแทงขวาครับ ขวาผมยืด
อ้าว
เอากะงัดด้วยศอกครับก้องเพชร
ศอกคืน
นี่แม่หน้าสะบัด
โอ้โห
โอ้
ดูครับหนุ่ม
อย่าหมดครับอย่าหมดครับ
เอา
วัย57 ขวบด้วยกันครับเอาอย่าหมดนะ
โอ้
อย่าหมดอย่าช็อตนะ
เอา อาจารย์หลายเดินต่ออาจารย์หลาย เดินขู่เข้าไป
น้ำเงินมียาฉีด 5,000 ครับหนุ่มผมแดง เข่าครับพยายามหักขาไม่ลง
อย่าลืมนะครับหนุ่มผมแดง 5,000 ยังอยู่นะครับ
อย่าฉีดอย่าฉีดตอนนี้ยก 4 แล้วครับ ของกลางแดงเงินแดง ต้องเพชรแดงหนุ่มผมแดงน้ำเงิน
อ้าวอาจารย์หลาย ไป
ยกสี่ผ่านไป
ต่างคนต่างเชียร์ไก่บ้านตัวเองครับอ้าว ครับครับครับ คู่ต่อไปก็ คู่พิธีการนะครับจะได้เรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ ขึ้นบนเวทีครับ
อาจารย์พอแล้วพอแล้วโยกไปพอแล้ว
น้องนานาชูป้ายหมายเลข5ครับต่อไปนี้เป็นยก5ยกสุดท้าย นะครับของคู่มวยย้อนยุคนะครับ ฝั่งแดงนี่ก็ป้อมเพชรดินอุบลน้ำเงินหนุ่มผมแดงสิทธิ์เจ๊ติ๋ม10,000ครับอยู่ฝั่งไหนครับ
จานพ่อแล้วจานใส่ฝีมือเอา
ยกสุดท้ายแล้วครับ10,000ทำได้ต้องทำนะครับ
หก
เอายกสุดท้ายครับป้อมเพชรครับหนุ่มผมแดง
อ้าว เสียงพิณเสียงกลองมาแล้ว
ทางด้านป้อมเพชรนี่ก็มีไม่เลือดไหลครับ
โอ้
เลือดไหลเป็นท่อ
แกลูบหัวแกลูบศีรษะบ่อยๆ
ซ้าย
โอ
ได้เลือดแล้วครับเอาซ้ายอีกแล้วหนุ่มผมแดง
้ ไม่แดง
ไม่ ครับเอาซ้ายโอ้โห
แข้งซ้ายของหนุ่มผมแดง
เอาแล้ว พยายาม
เอาละครับต่างคนต่างพอพี่น้อง เวลายังมีนะครับ อย่าเพิ่งพออย่าเพิ่งพอ เมืองพอไม่มีครับมีแต่เมืองคนครับ
ไม่ลอยครับไม่ลอยครับ ดูฐานด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นผู้พิธีการนะครับทีมงานแพะซาว เช็คไมค์สีส้มด้วยครับ
น้ำเงินนี่ยา5,000ครับจบยกสุดท้าย
รอผลอย่างเป็นทางการสักครู่ครับท่านผู้ชม ว่า จันหลายกับหนุ่มผมแดงใครจะคว้าชัยครับ โอ้ไปที่จันหลายครับก้องเพชรวินอุบล ดีใจด้วยนะครับให้กำลังใจผม